สวัสดีครับในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับพาทุกท่านมา เที่ยวห้างเมกะบางนานะครับก็ช่วงช่วงเทศกาลก็จะมีการ ตกแต่งร้านสวยงามนะครับนะครับในห้างนะครับตกแต่งอย่างสวยงามนะครับก็มีผู้คนในช่วงวันหยุดนะครับก็เข้ามา จับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาล เมอรี่คริสต์มาสนะครับก็เอามาฝากพี่น้องนะมาดูกันนะครับก็มีคนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะเพราะว่าเป็นห้างใหญ่ ในย่านบางนานะครับก็ มีคน มาค่อนข้างเยอะในช่วงวันหยุดแล้วก็มา ซื้อของในช่วงวันหยุดแล้วก็เพื่อเตรียมในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับก็บรรยากาศ รอบๆนะครับในห้างเมกะบางนานะครับมาให้พี่น้องได้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นรอบๆนะครับรอบๆข้างๆนะครับในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ ก็ด้านหลังนะด้านหลังของ ห้างนะครับอันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับ นะครับลานจอดรถนะครับก็มาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ก็สวยๆงามๆนะครับที่เมกะบางนานะครับ ครับบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ก็รอบๆก็สวยงามนะครับสวยงามนะครับ นะครับรอบๆก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังนะของห้างเมกะบางนานะครับ ที่สามารถไปทะลุกับ กาญจนาภิเษกนะครับก็สามารถออกมาด้านหลังได้นะครับเพราะว่าด้านตรงข้างหน้าก็จะเป็น